ชีวิตก่อนที่รู้จักพระเจ้าเยซู ตอนนั้นนี่ครอบครัวตุข่อยนี่ แม่ตุข่อยบ่สบาย แม่ตุข่อยเป็นบ้า แล้วก็ได้รักษาหลายปีหลายบ่อนหลายตีไปเบิ่งหมอที่ไหนเปิ้นก็ว่าเป็นผีเฮ็ดให้ ก็รักษาที่ไหนก็บ่หาย จนได้เฮ็ดให้สุดท้ายก็จนเฮ็ดให้แม่หั้นจนได้ตายไป ก็เฮาก็บ่พอใจที่พ่อแม่เฮารักษาผีเลี้ยงผีดูแลผี ก็เฮ็ดให้เฮาโกรธ เฮาบ่พอใจในการที่จะดูแลเขา อยู่ต่อมาวันหนึ่ง ก็สิได้เป็นคนที่ได้สืบทายาทผี แต่ก็อันนี้เป็นผู้ใหญ่ที่เขาจัดไว้ให้ ก็ได้จำเป็นต้องได้เฮ็ดตามผู้ใหญ่เขา ต่อจากนั้นมาก็ได้ถูกโจรบุบ แล้วก็ได้ตีให้เจ็บล้ม แล้วก็ตีสุดท้ายนั่นก็ว่าเออสิต้องตายแท้ๆแหละ ฮ้องอันไหนก็ฮ้องผีพ่อผีแม่ผีหยังก็ฮ้องมาจ่อยก็บ่มีเสียงไหนฮู้ออกมาจากใจ ก็เลยฮ้องถึงชื่อพระเจ้าเยซูก็เฮ็ดให้คิดออกว่าเออเฮาต้องโยนกระเป๋าตังนี่เฮาถิ้มแล้วถ้าเฮาโยนไปนี่เขาคือมันตีเฮาบ่บุบเฮาถ้าตอนนั้นเขาบุบนี่ต้องตายบัดเดียว ก็เมื่อโยนคิดได้แล้วก็โยนกระเป๋าไปโจรก็ไปเอากระเป๋า อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เฮ็ดให้เฮาได้รอดชีวิตมาจนนี้ก็ญ้อนพระเจ้าช่วยเหลือเฮา ก็อยากขอบคุณ ก็เฮ็ดให้เฮาสัมผัสถึงพระเจ้าได้ว่าเออพระเจ้านี่ที่บ่หันนี่ก็สามารถสัมผัสได้นอกจากนั้นเฮาก็ใคร่รู้ว่าพระเจ้านี่เป็นจั่งใดรูปร่างเป็นจั่งใดหน้าตาเป็นจั่งใด อยู่ต่อมาก็มีน้องสาวคนหนึ่งได้มาอู้ให้ฟังเรื่องของพระเจ้า ก็เลยได้รู้นำน้องสาวก็เลยได้รับบัพติศมานำน้องสาว หลังจากได้รับก็เฮ็ดให้ชีวิตนี้มีความมีสันติสุขดีใจ ชีวิตก็มีการเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่าง มีวันหนึ่งมาก็ได้ไปข่าวประเสริฐจุตีบ้านหนึ่ง ไปกับน้องสาวเวลานั้นก็น้องสาวได้มาแวะที่เฮือนเราก็ไป ก่อนที่จะไปนั่นก็มีคนอยู่ในสถานที่เดียวกันนี่ก็ฟ้องกันว่าเฮานี่พัวพันกับคนแม่นประเทศเดียวกัน ก็เลยแจ้งจับทุกข่อยก็อีไปหาพี่สาวหนึ่งอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งแต่เวลาไปหาพี่สาวนั่นพี่สาวนั้นอยู่มีกับโพอยู่ก็เลยได้ย้ายไปที่บ้านของอีลุงคนหนึ่งแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ได้ไปตามที่นั่นก็ไม่ได้จบพระเจ้าก็ปกป้องคุ้มครองรักษาไว้ ตอนเจ้ามาตุข่อยก็ได้สอนเลยอู่เรื่องของพระเจ้าให้ชาวบ้านที่นั่นฟัง ก็เฮ็ดให้เจ้าหน้าที่ที่ฝ่ายฝ่ายบ้านนี่ก็โกรธเคืองหลายบ่พอใจ ก็ได้ฮ้องขึ้นไปห้องการไปเฮ็ดบทบันทึกกัน หลังจากนั้นก็ เมื่อตุข่อยฮู้จักพระเจ้าแล้วจิตใจก็ขอความกล้าหาญกับพระเจ้า พระเจ้าก็คือความกล้าหาญความเข้มแข็ง หลังจากนั้นก็มาเอา สิ่งที่ตนเองบูชาเป็นของบรรพบุรุษที่ได้บนบะจัดกล่าวไว้ได้เลี้ยงได้รู้นั่นก็เอาถิ่มแฟดเฮ ก็เฮ็ดให้ชาวบ้านชาวเมืองบ่พอใจในการที่ตุข่อยเฮ็ดนั่น เขาก็เข้าใจว่าตุข่อยนี่ถิ่มฮีตถิ่มคองไปเอาฮีตคองของคนอื่นมาถือ เขาเข้าใจว่าจะอั้น ก็เฮ็ดให้เจ้าหน้าที่อยู่ในหมู่บ้านบ่พอใจแรง ก็เลยเฮ็ดให้เจ้าหน้าที่มาจับตัดคอขายฆ่าขายยิง ก็เฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องบ่พอใจก็บ่ฮับ พ่อก็บ่ฮับ แม่ก็บ่ฮับ พี่ชายก็บ่ยอมให้ใช้นามสกุลโตย ไผก็บ่เอา เซลก็บ่มี เวลานั้นก็เออ พระเจ้าก็ขออธิษฐานกับพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าก็คือความเข้มแข็ง ก็มีพระธรรมที่หนุนใจว่ามนุษย์ของเฮานี่คนเฮานี่เกิดออกมานี่มันใจเอาหยังมา มากับตัวล้าๆ เมื่อปอกไปก็อีปอกไปล้าๆอีก ก็เฮ็ดให้มีความเข้มแข็ง ก็ไขไปบอกให้ญาติพี่น้องคนที่บ่ฮู้นั่น ไขให้เขาฮู้ ไขให้เขารอด คนที่บ่สบาย คนที่เจ็บที่เป็น คนที่บ่ฮู้จักพระเจ้า ว่าชีวิตของมนุษย์เฮาต้องมีชีวิตหลังความตาย ต่อจากนั้นมาก็ตุข่อยได้เจ็บแขนออกมา เจ็บแขนก็ได้ไปโรงหมอหลายเติบ แต่ก็ไปโป แล้วโป เราก็แห้ง โปก็แห้ง บ่หายแห้ง เจ็บจนมีมื้อหนึ่งที่ตุข่อยก็ได้ไปผ่าตัด ในเวลาที่จะไปผ่าตัดนั้น ก็ตุข่อยก็บ่ได้มีเงิน ได้มี ญาติพี่น้องก็หื้อกาปอรถก็เฮือไป พอตอนนั้นนี่โกเรื่องที่เปิ้นบุก ก็มันไขป้าเงินไป ก็ได้ อธิษฐานกับพระเจ้าก็เอาแค่ติดโตไปมันเกินพันบาท แล้วก็อธิษฐานกับพระเจ้าก็ไปผ่าตัดเวลานั้นก็ ขอบคุณพระเจ้าเมื่อผ่าตัดแล้วก็ได้นอนอยู่ ก็บ่ฮู้เลยว่าการผ่าตัดในราคาเปิ้นอู้ก็ละ สูง เงินก็บ่พอก็อธิษฐาน อธิษฐานกับพระเจ้า แต่ในที่สุดมาตุข่อยก็ได้พระพรจากพระเจ้าก็บ่ได้เสียเงินจักบาท อันนี้ก็เป็นพระพรหนึ่งที่มาจากพระเจ้า ความดีใจนี่ก็บ่ฮู้ว่าจะไปอู้จะไหน ก็อยากอู้ให้พี่น้องเฮาฮู้ว่าสิ่งที่เฮาคิดฮอดสิ่งที่เฮาเฮ็ดมันได้นี่พระเจ้านี่เฮ็ดได้หมดกูอย่าง หลังจากนั้นก็ข้าพเจ้าก็ได้กลับมาเฮือน แล้วก็ได้มาเฮ็ดเวกอยู่ อยู่ที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ที่เป็นการรับใช้พระเจ้า เวลานั้นก็ได้เฮ็ดเวกอยู่ ก็เกิดเป็นพยาธิอันหนึ่งคือเป็น ที พี เวลานั้นก็บ่ฮู้ว่าตัวเองเป็น ที พี ก็ไปโรงพยาบาล แต่หมอก็บอกว่าตัวเองเป็น ที พี ก็รู้สึกว่าอ่าตัวเองก็รับบ่ได้คนใกล้โตก็ ตัวเองก็บ่ใครหือมาอยู่ใกล้ แล้วก็ใครโกว่าคนอื่นก็อีติดตัวเองก็บ่อยากไปให้คนอื่น ติดเอากับโตบ่อยากไปทำลายคนอื่น ก็มีการท้อแท้เหนื่อยหลายอย่างก็อธิษฐานกับพระเจ้าแต่ หมอก็หื้อยามากิน สองอาทิตย์เมื่อได้สองอาทิตย์แล้วปอกไปหาหมอหมอก็ไปโกดขึ้น ว่า อันพยาธิทีนี่มันหายไปไหนจะเฮือ มันสังบ่หันแล้วอ่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกข่อยก็ตอบว่านี่เป็นพระเจ้ารักษาแต่ว่าหมอก็หือบอกว่าหือกินยาจนไปฮอดหกเดือนจึงจะหายดีที่เป็นมานั่น หลังจากนั้นทุกข่อยก็ถือกันคนที่อยู่ในโบสถ์เดียวกันนี่ฟ้องร้องขึ้นเมื่อก็เฮ็ดให้ทุกข่อยนี่ได้กลับขึ้นไปเซ็นสัญญากับเจ้าหน้าที่หลายอย่างหลายหนหลายคราว ก็ทุกข่อยก็จึงได้กลับขึ้นมารับใช้อยู่ในหมู่บ้านสถานที่แห่งหนึ่งอีกหลังจากนั้นก็แขนทุกข่อยก็เริ่มเจ็บมาแหมอีกเตอหนึ่งเจ็บแต่เจ็บว่าเจ็บก็มีบ่อนไว้บ่อนว่างหยังก็ปอกไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นแหมอีกพยาธิหนึ่งแต่กินยาตัวไหนก็เฮ็ดให้ความดันต่ำน้ำหนักก็ขึ้นกินข้าวก็บ่ลำตัวนี้ผอมลงผอมลงหลังจากนั้นก็ทุกข่อยก็ได้ไปโรงพยาบาลอธิษฐานแล้วก็หมอบอกว่าอีได้ผ่าตัดมีการรักษาอย่างเดียว การผ่าตัดนี่การคิดการหมอผ่าตัดได้นี่แสนห้า แต่ตัวจริงแต่แต่แล้วทุกข่อยนี่มันได้มีเงินฮอดสองหมื่นที่ไปโรงพยาบาล ก็ปอกมามือหูจะอันก็ปอกมา หลังจากนั้นก็อธิษฐานกับพระเจ้า ก็กลับไปหาหมอแหมแต่เงินก็ไม่ได้ถึงแสนห้า แค่ถึงกะเก้าหมื่นบ่ได้ ก็เมื่อไปถึงหมอก็หมอก็นะขอไปผ่าตัดก็ไปผ่าตัดกับหมอหมอก็บอกว่าหือวางมัดจำเจ็ดหมื่นห้าก่อนแต่ค่าผ่าตัดแต่แต่นี่นี่แสนห้า ก็ทุกข่อยก็อธิษฐานกับพระเจ้า แล้วก็หมอก็ผ่าตัดหือ หลังจากได้ผ่าตัดได้มื้อนึงแล้วก็ตุข่อยไปเช็กเบิ่งเงินก็เหลืออยู่หมื่นกว่า แต่เวลานั้นก็โอ้ตุข่อยก็คิดว่าเออการผ่าตัดแต่แต่แสนห้านี่เหลืออีกตัวอีกก็เหมือนพอจ่ายแหละจะไหนก็คิดหนักใจอยู่ทุกข์ใจอยู่ก็อธิษฐานกับพระเจ้า ก็อธิษฐานอธิษฐานพระเจ้าก็ฟังคำอ้อนวอนพระเจ้าก็ฮือทั้งหมดนั้นตุข่อยได้เสียในหกหมื่นกว่าหน่อยนึง อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นพระเจ้าเฮ็ดให้เฮารู้ถึงความฮักของพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่เฮาสามารถต้องเห็นว่า อนาคตเฮาสิเกิดหยังขึ้น พระเจ้าเฮ็ดได้หมดคุอย่างก็อยากให้หนุนใจให้พี่น้องว่าทุกอย่างที่เฮาคิดว่ามันเฮ็ดได้มันไปได้นี่มันต้องคิดสิ่งที่เฮาคิดว่ามันได้นี่พระเจ้าเฮ็ดได้หมดคุอย่าง อันนี้ก็ใครหนุนใจให้พี่น้องเฮาแล้วก็อยากบอกให้พี่น้องเฮาว่าถ้ายังพระเจ้ายังเป็นโปสาหายก็อยากรับใช้พระเจ้าตลอดไปก็ขอพระเจ้าจงอวยพระพรแก่ทุกคนให้มีสุขภาพเข้มแข็ง